สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fatal Frame Maiden of Black Water part ที่ 7 กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปกันใน Interlude นะครับ เล่นเป็นยูริโคซุกะตะ ตามหาโทเค็นที่จะนำไปหาฮิโซกะนะครับผม ภูเขานั่น หลังจากที่ฟุยุฮิตายนะครับ ก็มีศพมากมายจำนวนนับไม่ถ้วนเนี่ย โผล่มาที่ บ่อน้ำแห่งการชำระล้าง แล้วก็มีกล้องออฟสคิวรา อยู่ที่นั่นนะครับ ฮิโซกะจะต้องอยู่ข้างบนภูเขานั่นสักตรงไหนสักที่แน่ ยูริก็เลย จะตามสืบดูนะครับผม โอเค start episode Interlude Shadow Reading ยูริคุซุกะตะ เนื่องจากฮิโซกะยังหายตัวไปอยู่ ยูริจำได้ว่าเธอได้พบอะไรบนภูเขาฮิคามิ ทั้งเรื่องฟุยุฮิจบชีวิตตัวเองในขณะที่ถูกผีร้ายเข้าสิง และศพของเหล่ามิโกะที่บ่อน้ำแห่งการชำระล้าง ด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ยูริรู้เลยว่าที่ภูเขาฮิคามิยังมีความลับที่น่ากลัวซ่อนอยู่ ยูริเลยใช้กล้องออฟสคิวล่าที่เธอเจอบนภูเขาทำการเริ่มค้นหาโทเค็นที่จะพาเธอไปหาฮิโซกะ โอเค ไปตามหาฮิโซกะนะครับ part นี้ น่าจะไม่ยาวเพราะว่ามันเป็นบทคั่นนะ อารมณ์แบบว่าขณะเดียวกัน ยูริก็ไปทำมนุษย์อย่างนั้น
自殺ね。
ฆ่าตัวตายเหรอ
死体はなかったんでしょう。
ที่นั่นไม่มีใครเลยใช่ไหมล่ะ
あと、ああ、
แล้ว เธอก็พูดใช่ไหมว่าอะไรนะ
たくさんの女の死が流れてきたんでしたっけ。
มีร่างของผู้หญิงเยอะแยะไปหมดเลยฉันคิดว่า
それまでもそういうのを見たという通報がありましたけどね。
ฉัน ได้รับ การรายงานแบบนี้มาก่อนนะ
まあ、
อ๋อ
とりあえず明日
เดี๋ยวฉันจะลองดูนะว่าเจออะไรบ้างพรุ่งนี้
捜索してみます。
เป็นเสียงรอสาย ตำรวจเหรอ คือยูริน่าจะไปแจ้งความมานะ โอเค ดูที่เตียง โอเค เหมือนเดิม ตรงนี้มีกล้อง กดกล้องน่าจะพร้อมออกเลยนะ โต๊ะ โอเค เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลย โอเค มีแค่หยิบกล้องแล้วก็ไปได้เลยเนาะ Take กล้องของฮิสกะ อยู่บนโต๊ะ Shadow on the Water เงาที่อยู่บนน้ำ นี่เป็นรูปภาพเดียวจากกล้อง Obscura ที่เผยให้เห็นอะไรบางอย่าง The dark silhouette standing on what you look like body of water เหมือนเป็นรูปเป็นร่าง มีรูปร่างอะไรสักอย่างที่มันยืนอยู่บนน้ำนะ ส่วนรูปอื่นก็ไม่ดีเลย They are back as if they expose it strong to ก็เหมือนแบบว่ามีแสง คือถ่ายออกมาก็เหมือนแบบมีแสงจ้าๆเท่านั้น นี่มันไม่ช่วยอะไรฉันเลย บางทีฉันจะต้องหาเบาะแสมากกว่านี้ที่ห้องของฮิโซกะ ที่จริงเราก็ไปมาแล้วนะ ยังจะหาอีกเหรอ โอเคเปิดประตู โอ้โหเปิดช้าอีกแล้ว เปิดให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมนะ ไปห้องฮิโซกะกัน อันแน่ Open เฮ้ย ฮิโซกะอย่าทำอย่างนี้ดิมันหลอนนะเนี่ย ฮิโซกะคุโรซาวะกำลังออกจากห้อง ฮิโซกะ เธอปกติเธอจะชอบนั่ง สบายๆอยู่บนโต๊ะญี่ปุ่น อ๋อห้องสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยช่วยทำให้เธอดูไม่เครียดเท่าไหร่ โอเคเหมือนเดิมขอปรับปุ่มลืมปรับปุ่มเนี้ยตลอดเลย โอเค ลุยกันต่อ ห้องมีของไหม เอ๊ะเปิด เก๊ะล็อกอยู่ กล้องออสคิวล่าอาจจะมีปฏิกิริยากับมันก็ได้จัดไป อืด อ่ะอ๋อต้องซูมก่อนลืม อันหนึ่งนะหามุม ยังไงเนี่ย อ๋อหรือถ่ายเลยก็ได้ปะ หรือต้อง อ๋อเนี่ย เอ้ายังไม่ได้เหรอ หรือเมื่อกี้มุมไม่ตรง อ่ะ ที่ใต้เตียงครับใต้เตียงใครอ่ะ มีบางอย่างอยู่ในรูป นี่มัน ห้องเก็บของที่ชั้นแรกนี่นะ โอเค ห้องเก็บของที่ชั้นแรกสินะ ถ้าจำไม่ผิดต้องลงฝั่งนู้น ฝั่งห้องเรา โอเค เฮ้ยเสียงอะไรอะ ประตูปิดเองเหรอ หวังว่าที่บ้านคงไม่มีผีหรอกนะ ถ้ามีนี่โอ้โหเรียกว่า ชีวิต อยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัย เปิดแมป ห้องเก็บของอันนี้ห้อง Service Entrance Main Store Room นี่ห้องนี้ตรงไปถึงเลย โอเค ไปจ้า ตึ๊ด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  chapter นี้คง ไม่มีอะไรมากนะเรียกว่า เหมือนเป็นให้ ยูริไปตามหา เบาะแสเพื่อตามหาฮิโซกะใน drop ต่อไป มีบางอย่างอยู่ใต้เตียง กุญแจเล็กๆนี่อาจจะเป็น กุญแจในการไขเกะของฮิโซกะก็ได้โอเค <coughs> มิกุฮิซานากิ มี หนังสือเก่าๆอยู่ตรงใต้เตียงด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นงานคำขอร้องเกี่ยวกับ Shadow Reading เคสมันปิดไปแล้ว แล้วก็มีเขียนอะไรไม่รู้ตัวหนังสือใหญ่ๆสีแดงไว้ด้วย เป้าหมาย มิคุฮินาสกิ ลูกค้า ซาจิอิยามะ โทเค็น รูปถ่าย รายละเอียด หายตัวไประหว่างตามหาพี่ชายที่หายไป แต่กลับพบแม่แทน เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อไม่ทราบว่าเป็นใคร หายตัวไปอีกครั้งใน3 ปีต่อมา โน้ต เป็นช่างภาพ ลูกค้าเป็นผู้ปกครองของเด็ก สรุปผล ยกเลิกการตามหา ลองใช้สัมผัสวิญญาณหลายรอบแล้ว แต่ร่องรอยมันเบาบางเกินไปกว่าจะตามพบ เป้าหมายอาจยังมีชีวิตอยู่ แต่ต้องใช้โทเค็นอันใหม่ที่มีพลังมากกว่านี้ หรือเป็นไปได้ว่าเป้าหมายไม่อยากให้ถูกพบตัว ให้ความรู้สึกเป็นคนอบอุ่น แต่ก็เป็นคนเหงาๆ ดูเหมือนว่าเธออาจจะหายไปได้ตลอดเวลาเลย โอเค Is one like the area few more page เหมือนมีอะไรของซึมุกิคาตาชินะอีก โอเค เป้าหมายซึกุมิคาตาชินะ ลูกค้า แพทย์ประจำครอบครัว โทเค็น รูปถ่าย รายละเอียด ครอบครัวมีปัญหา เอาแต่โทษตัวเองเวลามีปัญหากับพี่สาวต่างพ่อ มีรอยแผลจากการทำร้ายตัวเอง โน้ต สาเหตุน่าจะมาจากปัญหาครอบครัว หากหาตัวพบ จะขอให้แพทย์ประจำบ้านดูแล สรุปผล ยกเลิกการตามหา ได้รับการติดต่อจากครอบครัว ว่าต้องการให้ยกเลิกการตามหา เพราะอยากให้ตำรวจเป็นคนจัดการเรื่องนี้ เอาโดนตำรวจฆ่าอีก หน้าตาของเธอดูเหมือนจะเศร้าๆ เธอยังหายตัวไปอยู่ แต่ว่า ครอบครัวของเธอนั้นยอมแพ้ในการตามหาแล้ว เดี๋ยว ยูริ เอ้า มีไฟเราด้วยแฮะ คดีปิดไปแล้ว เป้าหมาย ยูริโคสุกตะ ลูกค้า ไม่ระบุ โทเค็น รูปถ่าย รายละเอียด อารมณ์ไม่มั่นคง ตั้งแต่เสียครอบครัวไปจากอุบัติเหตุ ไม่ได้ไปโรงเรียนมาพักหนึ่งแล้ว เพื่อนบ้านบอกว่าเธอออกจากบ้านไปเหมือนปกติ โน้ต สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ปัจจุบันดีขึ้นแล้ว สรุปผล ถูกรับมาดูแล แต่ยังต้องคอยจับตาดู เธอปลอดภัยภายใต้การดูแลของฉัน คิดว่าการดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นสิ่งจำเป็น คงเป็นอย่างนี้ไปอีกสักพัก โอ้ มีรูปด้วย โอ้โห หน้าหมองสุดๆ เป็น ชุดตอนวันจบม.ปลายนะครับ ดูเหมือนว่า <laughs> น่าจะมัวหมอง เป็นผู้มัวหมองไหมเนี่ย ฉันสงสัยจริงๆว่าฉันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนตั้งแต่ตอนนั้นนะ I still have hard time looking at the mirror ทุกวันนี้ แค่ส่องกระจกยังไม่กล้าเลยนะ โอเค แสดงว่ายูริเคยหายตัวไปเหรอ อย่างที่ผมบอกอะแบบว่ายูริมัน เคยจะฆ่าตัวตายอะ มันน่าจะ มีผล อะไร ในอนาคตก็ได้ เปิดเร็วๆไม่ได้เหรอ เหมือนเปิดรอโหลดอะ โอเคขึ้นไปชั้นบน ปึ๊บตรงไปห้องฮิโซกะเพื่อไปเปิดเกะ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  เปิดเงียบ มีอะไรอีกไหมฟึบ ไม่มี เอ๊ะอะไรอยู่บนโต๊ะ อ๋อวิทยุเฉยๆไม่มีอะไร เปิด ใช้กุญแจ small key ในการปลดล็อก ฮารุกะโมโมเสะ มี ไฟล์นะครับ <coughs> อยู่ในเก๊ะ แล้วก็มีรูปแล้วก็มีกระดาษเต็มไปหมดเลย เป้าหมายฮารุกะโมโมเสะลูกค้าฟุยุฮิฮิมิโนะเป็นเพื่อนโทเค็นรูปถ่ายรายละเอียดปกติลูกค้าและเพื่อนเป็นลูกค้าประจำของที่นี่มีรายงานว่ามีเหตุการณ์ฆ่าตัวตายหมู่ด้วยในตอนที่เกิดเหตุหายตัวไปไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าโน้ตเป็นคนเงียบๆใจดีเห็นอกเห็นใจผู้อื่น โอเคเป็นฮารุกะที่เราที่ ฮิมิโนะฟุยุฮิไปตามหามาครั้งที่แล้ว แต่ก็ยังไม่เจอนะครับผม แล้วก็มิอุฮินาซากินี่ไงมิอุที่ ตอนบทเปิดของเกมนะครับ เป้าหมายมิอุฮินาซากิ ลูกค้าซาจิอิยามะเป็นแม่เลี้ยงโทเค็นรูปถ่าย รายละเอียดไปตามหาแม่แท้ๆที่หายไปตั้งแต่สมัยเด็ก ผู้จัดการบอกว่าเธอมักจะพูดพึมพำถึงภูเขาฮิคามิ โน้ตเขาบอกว่าเป้าหมายมีพลังเกี่ยวกับวิญญาณด้วยตอนนี้ลูกค้าเป็นห่วงมาก น่าใช่เลย เป็นรูปของอะไร Slender คนหุ่นดีเหรอ ก็คือคนที่เราเจอตอน ที่เราได้เล่นตอนต้นเกมนะครับอ๋อเป็น ไอเรียกว่าเสียงโทรศัพท์ที่โทรมาจากลูกค้านะครับ ก็เป็นแคสเซ็ตเทปที่บันทึกจากเครื่องรับสายอัตโนมัติก็คือโทรศัพท์เนี่ยมันจูด กรุณาฝากข้อความมาไว้หลังเสียงสัญญาณนะ ตรงนี้มันเขียนว่าเป็นวันที่แล้วก็ชื่อของลูกค้าด้วย คาซุยะซาคากิโอ้เยอะจัง รับเป็นงานหลักเลยปะเนี่ย เป็นคนหาอีกแล้วชื่อคาซุยะซาคากิ เคยได้ยินที่ฮิสกะพูดอยู่ เป้าหมายคาซุยะซาคากิลูกค้าเรนโฮโจเป็นเพื่อนโทเค็นรูปถ่าย รายละเอียดทราบมาว่าเป้าหมายหายตัวไปและขาดการติดต่อไปในตอนที่หารูปภาพศพให้เรนกำลังรอการติดต่อกลับมา โน้ตรู้สึกไม่ถูกชะตาเท่าไหร่ นิสัยไม่ค่อยเหมือนกับเรน อ๋อโอ้โห ก็ไม่แปลกแล้วนะแบบ <laughs> bad impression เป็นเพื่อนของเรนนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเจอนะ แล้วก็บันทึกของฮิโซกะ โอ้โหเกะหนึ่งมีอะไรบ้างเนี่ย ได้พบกับลูกค้าแล้ว ไม่รู้ว่าเป้าหมายยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายแล้ว เห็นบอกว่าเป้าหมายอาจจะหลงอยู่ที่ไหนสักที่ อาจจะรอความช่วยเหลืออยู่ลูกค้าไม่อยากออกจากบ้านไปเผื่อเป้าหมายอาจจะกลับมาด้วยตัวเอง ฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไป ฉันถามไปว่าจะทำอะไรหลังจากที่พบเธอแล้ว เธอหัวเราะแล้วบอกว่า ถ้าเธอกลับมา ฉันมีบางอย่างอยากจะบอกเธอ ดูเหมือนเธอจะยิ้มแบบฝืนๆเธอดูไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแล้ว ฉันควรจะตั้งใจทำหน้าที่ ฉันเป็นห่วงที่จะต้องทิ้งยูริไว้คนเดียวแต่นี่เป็นเรื่องด่วน ไม่มีเวลาแล้ว ฉันต้องไปแล้วนี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้เป็น list คนหายที่ฮิโซกะรับจ้างมานะครับ ก็คือฮิโซกะไปตามหาฮารุกะด้วยความเร่งรีบ ก็ตามร่องรอยจากรูปของฮารุกะแทนละกันโอเค ไปที่ภูเขาฮิคามิอีกแล้วทำไมต้องเลือกไปตอนนี้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย แล้วคือยังไงก็ต้องออกจากบ้านเลยเหรอ ไป เฮ้ย ใครอะ ยกโทษให้ฉันด้วย เด็กผู้หญิงในชุดเครื่องแบบ ใครอะนั่นมันอะไร มีบางอย่างที่ห้องนั้นเหรออ่ะไปด้วยความเสือกไปเลยจ้า เฮ้ยห้องนี้เราก็ไม่เคยมานะ ลองดูลองดูโอ้โหกว่าจะเปิด บ่นทุกรอบที่เปิดเลยนะเนี่ย R2 to open กว่าจะเงียบหมดแต่ละอย่าง ไม่มีอะไรน่าสนใจอยู่ในนี้เลย โอเค อันนี้อะไรหยิบ ไอ้หันไป อาการินารุมิเป็นไฟล์อยู่ข้างบนกระเป๋า ดูเหมือนว่าจะเป็นรายงานเกี่ยวกับคดีการใช้ Shadow Reading อีกแล้ว But most of it แต่ว่าส่วนใหญ่มันถูกลบไปแล้ว มันทำให้อ่านยาก เป้าหมายอาการินารุมิ ลูกค้าเคียวโกะนารุมิ โทเค็น รูปถ่าย รายละเอียด อ่านไม่ได้ สรุปผล เป้าหมายเสียชีวิต ฉันทำอะไรไม่ได้ โอ้ ไม่รอดครับ เด็กผู้หญิงในชุดเครื่องแบบ มันถูกขยำหมดแล้ว เหมือนโดนขยำหลายครั้ง You can make out of ก็คือมองหน้าไม่ชัดเลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ นี่ห้องใครก็ไม่รู้ด้วย ว่าแต่ยูริไม่เคยมาเลยเหรอห้องนี้เนี่ย ก็นะ ถ้ายูริจะมาทำความสะอาดก็คงแปลกเพราะยูริแค่ห้องตัวเองยังไม่ทำเลย แช่ เปิดประตู เปิดเร็วๆได้ไหมเนี่ยกดดูแล้วเนี่ย กดค้าง ไม่ได้ไม่ช่วย อ๋อนี่เราโผล่มาห้องออฟฟิศ เราเคลียร์หมดแล้ว เก็บไฟล์อ่านนู่นนี่นั่นครบเกลี้ยง โอเค น่าจะออกทางนี้นะ มีอะไรอีกไหม มีลูกค้ามาหรือเปล่า เวลาแบบนี้ไม่น่ามี เฮ้ย ถ่ายอย่างรวดเร็ว ฮิโซกะกำลังออกไปข้างนอก อ่ะฮะ ทำไมเดินออกแบบนั้นนะ <laughs> ดูแบบไร้วิญญาณมากเลยนะ ฮิโซกะ This time I'm one who save ครั้งนี้แหละ ฉันจะเป็นคนช่วยเธอเอง โดยการใช้กล้อง Obscura ยูริ ได้เจอ case file พวกแบบว่า เอกสารที่เกี่ยวกับคนหายเนี่ย เป็นจำนวนมากนะ ที่เกี่ยวข้องกับภูเขาฮิคามิ เธอก็เลย มุ่งหน้าที่จะไปภูเขาฮิคามิเพื่อไปช่วยฮิโซกะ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 จบแล้วเหรอ โอ้โห part สั้นๆ แค่นี้เขาเรียกว่าหอมปากหอมคอ เรียกว่า part 4อีกไม่นานเอ้ย ไม่ใช่ part 4 drop ที่ 4 จะมาในอีกไม่ช้า โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม